เยมพะลอจ้ะมื้อนี้หาคลิป คำๆจ้ะพี่น้องสิมีบ่น้อจ้ะ สายตาหาคุณแม่งเด้อจ้ะ มารุ่นอันกับตาจ้ะพี่น้องสิมานบ่มานตากุตาเห็นบ่ ขุดเบิ่ง
โอ้เขาหักไม้พอดี เขาซองหักไม้ นี่คือหักเถอะวะ
ทับเลย หาขุดแมงจ้ะ เป็นแมงมูนงัวจ้ะ แต่ว่าสิมีบ่มียายก็บ่ฮู้เด้อจ้ะบ่ได้ห่างหายกันไปมื้อหนึ่งเนาะจ้ะเมื่อวานนี่ ติดธุระจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ติดธุระคือกันจ้ะ หากินนำไฮ่ยางเนาะจ้ะคลิปจ้ะพี่น้อง มีบ่ตา ได้บ่ น้ำให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ เป็นจุดจีจ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้ะนี่ ตัวละห้าบาทเด้อจ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะนี่เป็นจุดจีจ้ะ ไปไปลุยคุยใหม่จ้ะพี่น้อง เอ่อรุ่นกับตาจ้าสีหูมันบ่เนาะจ้ะพี่น้อง กะบ่คุดเจ้าน้อยก็เป็นเบาจ้ะพี่น้อง อยู่ให้ย่างยายเอง
เดี๋ยวเนาะบัดนี้
เห็นบ่
มันเสียงดีแค่เนาะอุ่น
เห็นแล้วบ่ จ้ะโอ้เพิ่น
โอ้ เหยียบบางอย่าง นี่เขาแหละ
จ้ะพี่น้อง
เขาดีแท้ๆกับหักอย่าง
ปลาเซเว่นพี่กายแล้วมาขุดเราได้เป็นสีบ เดี๋ยวปีนี้คลิป
หากกันยังบ่มีอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยนี่หากมัน หากอย่าง มันยังแต่หากซื่อบ่มี น้ำยางไหลออก
เฮ็ดก็ห่างเลยเด้อจ้ะพี่น้องยายก็บ่ได้ไปหึงเลยจ้ะเพราะแต่ โดนเลยจ้ะพี่น้อง
แต่เขาสงครามกันพุ่นสิ
ตาเพิ่นน่ะเขาแต่เขาสงครามกันบ่มีเวลาไปหา ย่านจ้ะพี่น้องก็เลยบ่ไป ก็หาคลิปสั้นๆคลิปอันนี้นำบ้านนี่แหละจ้ะพี่น้องมีคลิปหยังก็ลงอันนั้นแหละเนาะจ้ะ เลิกบ่ตาก็สิฮอดแล้วบ่
เดี๋ยว
ได้สามสี่ตัวกับพนดีมแน่นอนจ้ะพี่น้อง
มันเฮ็ดเบาเว้ย
กันเห็ดดอก
เดือนสิบเอ็ดสิบสองที่คนที่เฮ็ดเบา
เห็นบ่จ้ะอีกตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง ผมไม่ตา ถ้าไปลุยคุยไม่หู้ไม่เนาะจ้ะพี่น้อง ขุดไปพอเฒ่าปนเนาะจ้ะพี่น้อง ตัวละห้าบาทนั่นนี่
เลิกเลิก
มันดินทรายมันเลยเลิก หอดแล้วบ่ ได้อีกแล้วจ้ะพี่น้องตัวหนึ่งจ้าได้สามตัวแล้วจ้ะได้อีกจักสองสามตัวก็พอดีมแล้วจ้ะพี่น้อง ดูอีกเบิ้งพี่น้องสิได้บ่อีกบ่เสียไปสองคุยแล้ว บ่ได้จ้ะพี่น้องสองคุยแล้ว ออกไปใส่เนาะจ้ะพี่น้อง ได้อีกตัวหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง อู้ตัวอ้วนแห้งเนาะจ้ะพี่น้อง พี่น้อง แล้วคุณน่ะก็สิแม่นฉะนั้นน่ะเฮ้ยนะ อุ้ยจะว่าบ่แม่นน่ะก็สิแม่น
ฮอดเดือนสิงหาแมงขามออกแล้วพี่น้องเอ้ยแมงขามแมงขามออกหากินน้ำใหม่แล้ว
พอแล้วบ่ เอ้า เอ้า ตัวห้าบาทบ่คู่กันเด้อจ้ะพี่น้องนี่แต่ว่ายายบ่ขายดอกจ้ะจะไปผู้เฒ่าปนเนาะจ้ะ ผู้เฒ่าเพิ่นสั่งเลยสิขุดไปให้เพิ่นปนจ้ะพี่น้อง แต่ขุดแล้วก็ต้องเอาคลิปเนาะจ้ะพี่น้อง บ่เห็นอีกบ่ ฮะ เสียไปคุยหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง
เด็กเด้อ
ฮะ
เด็กเด้อนี่
ไม่
บ่เห็นบ่
บ่ได้อีกแล้ว เห็นบ่จ้ะพี่น้อง หายไปคุยหนึ่งเลยจ้ะพี่น้องบ่ได้
เสียงคนห้องพี่น้องเอ้ยเสียงคนห้องเลยนี่
โตมันบ่ คือตื่นแท้
ยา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 อยู่ขึ้นมา
เห็นบ่ล่ะจ้ะคุยเพิ่นตื่นเพิ่นก็ตื่นจ้ะพี่น้องเห็นบ่ล่ะนี่
ปืนบ่ใหญ่
หือ หาหูนะจ้ะพี่น้อง กระป้าไว้เพิ่นสิเป็นเบาแล้วจ้ะพี่น้องเพิ่นคุยใหญ่ พี่กายยายก็คุยอยู่ให้นี่ล่ะจ้ะเบา เห็นบ่น่ะนี่แหละ สองหูนี่น่ะแม่นบ่ ฮะ แม่นบ่ตา
ว่าแม่นบ่ วางสองหูเด้อ
บ่ค่อยได้ลงคลิปนำกันจ้ะพี่น้องยาก ส่วนมากยายก็ไปผู้เดียว
คนต่ำเลยนะ
สุดบ่
มันเป็นอะไร
อัดบ่
มันเป็นตันๆเลย มันบ่อยู่อะ
โหนั่นแหละ ตันอยู่บ่ มันสิอยู่หูเดียว ตาเพิ่นก็บ่ค่อยมักบอกปานใดเด้อจ้ะพี่น้อง เลี้ยงงัวตามไฮ่ยางจ้ะพี่น้องเอางัวมาไว้ไฮ่เนาะจ้ะ เพราะว่าเมื่อกี้ยางก็ขี้คร้าน ไปหาเลี้ยงอยู่ทางบ้านเนาะจ้ะพี่น้องขานไล่มากเลยมาผูกไว้ไฮ่จ้ะ ให้ตาเพิ่นนอนเผาอยู่ไฮ่
โลของเฮ็ดพงแล้ว
ฮะ
เพิ่นเฮ็ดพงแล้ว
อืม เพิ่นเฮ็ดผงเพิ่นสิโลเป็นเบ้าพี่น้องเอ้ย พอถ้าถึงเดือนเพิ่นคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง เขาบ่ได้ขุดอีกข้าวหนึ่งเพิ่นก็เป็นเบ้าแล้วจ้ะพี่น้อง
โอ้ พงบักไงพี่น้องเอ้ย เอา อุดมุนงอลงไป สองถังพุ่นพุ่นอ่ะ
เห็นบ่จ้ะเพิ่นสิไปเฮ็ดเบ้าเลยเนาะจ้ะพี่น้อง
มันจะลงไปเฮ็ดเบ้าเพิ่นเฮ็ดไข่เพิ่น
นี่ละจานมูลงัวอันแม่งนี่ละจ้ะเพิ่นเฮ็ดเป็นเบ้าอันที่ครีเอเตอร์ดังๆเพิ่นไปขุดอยู่ภูเนาะจ้ะพี่น้องหาตามขุดตามของงัวจ้ะ
พุ่นพุ่นเอาลงไป
บ่จ้ะพุ่นเพิ่นเอาลงไป ท่านหอนอยู่บ่ตา
ที่ใส่บุตัวเพิ่นเอาลงไปแล้ว แต่ม้วนงอกขึ้นไว้
ท่านพออีกบ่
เนี่ยตัวเพิ่น
เห็นแล้วบ่
บ่เห็นตัวเพิ่นเว้ย
เห็นละ
ตัวเพิ่นปลีใส่บ่ที่นี่
นั่นละ
<coughs> มันมาปลีใส่เนาะ
ไปใช้เบิดอยู่ท้ายนั่นแหละ
เห็นแต่ตัวอันม้วน ขี่เพิ่น
กูจะได้แต่คุยแต่เราคุยนะจ้ะพี่น้อง เห็นบ่
บ่เห็นเว้ย
เอ้า
ที่ใส่วะ
ก็จะบ่เห็น
ขึ้นมา หมุนงัวรอ ใส่ขึ้นมาหมุนงัวบ่เห็นอัน หลงทางกันที่ไหน ลงทางกันได้นี่
ได้บ่
<coughs>
ถมใส่นะ
มืออื่นมาเบิ่ง
บ่เห็นโตเลยจ้ะพี่น้องบ่ได้เลยคุยกูต้องโดน
มืออื่น มืออื่นเขาจะเห็นโผล่ขึ้นนี่
ปลาขุดคือเก่า มันบ่เป็นขุดอันนี้นะจ้ะพี่น้องเอามา
คนตกน้ำกวยกันพี่น้อง
ตามคุยเพิ่นไปเลยอันนี้จ้ะพี่น้อง
มันไม่ใส่
มันก็บ่คือคุยเบิ่งบ่คักก็บ่แม่นบ่ขุดเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ยุ่งหลาย บางคุยก็เลิกบางคุยก็ตื่นพี่น้อง เห็นโตเลยจ้ะพี่น้องเห็นบ่
เนาะตัวน้อยเลยนี่
ตัวน้อยก็ตัวน้อยเลยจ้ะพี่น้องอือ
กวยมัน
ยุ่งก็หลายจ้ะพี่น้องค่ำๆเด้อจ้ะ ก็ลงให้พี่น้องเบิ่งก็ลงพุ่นละทุ่มหรือสองทุ่มพุ่นละจ้ะพี่น้องนี่ถ้ามาฮอดบ้านยามใดก็ลงยามนั้นเนาะจ้ะช่วงนี้สิลงตอนค่ำเด้อจ้ะคลิป บ่ได้ลงแต่เช้าคือหมู่เด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่า ยายไปลงเน็ตอยู่บ้านจ้ะเพราะว่าโทรศัพท์ยายบ่มีเน็ต เบิ่งว่าสิได้บ่ได้เนาะจ้า
โอ้มันลงสองขนาดเนาะ
เป็นหน้าเป็นหลังบัดอ่ะผู้ถ่ายก็ได้ เปลี่ยนถ่ายทางใหม่จ้ะพี่น้อง
นี่เพิ่นก็เฮ็ด ผงแล้วนี่ก็ได้ เห็นมันนอกประเทศผงเลยนี่ ก็ได้ มุนเนาะคุณ
เฮ็ดผงอีกเลยจ้ะพี่น้อง บ่คืออะไรแหล้วบาทนี่ เห็นไหม อืม
นี่ก็นี่
จะได้เลยจ้ะพี่น้อง หนึ่งจะคุยเดียวกัน
เอาสุดเด้อบ่
อย่าว่าสุดเด้อ
สุดกินซื่อๆพี่น้องเอ้ย
แต่หูเดียวเท่านั้นละ
เพิ่นเฮ็ดหูสำรอง
เห็นอยู่บ่ตา ที่โศกจ้ะโศกหาหู แต่ว่าสิเห็นบ่เห็นจ้ะเพราะว่าหายไปคุยหนึ่งเลยจ้ะ แต่ว่า คุยคุดเลยก็บ่เห็นสองตัวจ้ะพี่น้อง นี่ก็บ่คืออีกนี่เลียเบิ่งแหละนี่
นี่ใส่ละพี่น้องเอ้ย คือเฮ็ดดีแท้
บ่เห็นกับไปสรุปผลงาน โอ้ยนั่นคุยหนึ่ง เห็นบ่ เขาเห็นก็ถม โอ้ ยุ่งหลาย
บ่เห็นเลย
ถมเลย เดี๋ยวคู่สุดท้ายจ้ะพี่น้อง โอ้ จะเสียเสียเงินสะสมมันขันที่เบิดนะ เห็นปะ
เห็นแล้ว
ฮะ
เห็น
เห็นแล้ว ได้อีกแล้วพี่น้องตัวหนึ่ง ไป สรุปผลงานจ้ะพี่น้องปองไปจ้าจะเยี่ยมพอเราจ้ะคุณแม่งจ้ะเห็นบ่จ้านี่แม่งจ้ะพี่น้อง
เร็วขนาดนั้นพี่น้อง เร็วเร็วเร็วขนาดพี่น้อง
หมานอยู่จ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ละจ้า